ว่าน้ำมันเราดันไม่ดันจากท่อนล่างพอประกอบเครื่องไปทั้งลูกนะครับ แต่ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำมันเครื่อง มันก็ไม่ออกอยู่ดี
Sorry ass DJ.
สวัสดีวัยรุ่นภูธร วันนี้เราทริคเล็กๆมาฝากนะครับสำหรับ125อยากรู้ว่ามันปั๊มไหมมันฉีดดีไหมครับก่อนประกอบเสื้อขวา เพราะถ้าประกอบไปแล้ว มันไม่ขึ้นหัวเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องข้างล่างว่าปั๊มมัน ดันน้ำมันมาดีไหมช่องทางเดินน้ำมันจากแคร้งขึ้นมาดีไหมเราเช็คทีละขั้นตอนนะครับ ก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็คือ1ตัวที เบอร์10 12 14 17ก็ได้ เพื่อเอามาเกี่ยวกับโซ่นะครับ2นะมาดูใกล้ๆทีนี้ มาดูใกล้ๆ อย่างที่สองก็คือ อันที่สองก็คืออันนี้นะครับ อุปกรณ์พิเศษคือยางที่มันรัดอยู่ใน ยางในนะครับ แล้วก็เนี่ยมารัด อยู่เฉียงกันแบบนี้ก็ได้เพื่อให้ลูกไอ้ ก้านสูบอยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วก็เราก็ดึงไว้แบบนี้ทีนี้ ฝั่งนี้เราก็ต้องเอามืออุดไว้ ทีแรกเราดูก่อนว่ารูนี้ออกไหมนะครับรูแรกแล้วก็รูที่ฉีดใต้กระโปรงนะครับขอตัวช่วยหนึ่งคนนะครับน้องโอ๊กมา สตาร์ทเครื่องดู รูแรกก่อนนะครับดูรูแรกออกทะลักไหมนะครับ โอ้ยปี๊ดเลยนะครับน้ำเยอะมากนะครับอุดนะครับอุดรูนี้แล้วก็มาส่องดูทางนี้เลยนะครับรูเล็กๆนะครับเดี๋ยว รูเล็กๆนะไม่รู้ว่าจะดูเห็นไหมนะครับ นะครับ รูเล็กๆข้างในโอเคสตาร์ท
เอาสตาร์ท
ออกดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวัยรุ่น ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆนะครับ เผื่อใครอยากจะรู้ว่าน้ำมันเราดันไม่ดันจากท่อนล่างพอประกอบเครื่องไปทั้งลูกนะครับ แต่ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำมันเครื่อง มันก็ไม่ออกอยู่ดีนะครับ อย่าลืมใส่น้ำมันเครื่องก่อนแล้วก็ไล่ก่อนประกอบชุดหัว ผมว่ามันจะชัวร์กว่า แล้วพอประกอบชุดหัวแล้วเรามาถึงแข้งแล้ว มันจะขึ้นหัวทีนี้มันก็อยู่เช็คดูด้วยกาวเยอะไหมอะไรไหมนะครับ ช่องทางของฝาสูบกับเสื้อสูบอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อวัยรุ่นภูธร ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ